วันนี้จริงๆ อยากจะชวนคุยเรื่องว่าพื้นที่สาธารณะที่ดีคืออะไร อันนี้เป็นตัวอย่างของการพัฒนาหนึ่งที่อยากชวนคิดคลองที่สิงคโปร์บิชานพาร์คเมื่อก่อนก็เป็นนะครับคลองคอนกรีต อยู่มาวันหนึ่งเขาบอกว่า ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ระบบนิเวศกำลังสูญเสียไป เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรดีที่จะทำให้คลองเนี่ยมันสามารถระบายน้ำได้ แต่ก็ฟื้นฟูระบบนิเวศได้ รับน้ำท่วมได้ด้วย เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คิดแค่ตัวคลองฮะเขาคิดพื้นที่ ริมคลองไปด้วย เอ๊ะมันมีพื้นที่ว่างนี่ เมื่อกี้ผมเห็นจากการวิจัยมีพื้นที่ว่างริมคลองบางจุดที่เอามาพัฒนาได้ มันเป็นพื้นที่รับน้ำได้ไหม เป็นพื้นที่บำบัดน้ำได้ไหม เพื่อช่วยคลองแม่ข่าและทำให้ทั้งสายเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นคลองระบายน้ำแต่เป็นคลองนิเวศ แล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะของชุมชนได้ด้วย ที่ซิดนีย์ก็มีครับ เขาก็ทำให้น้ำเนี่ยมันใสสะอาดผ่านการบำบัดน้ำด้วยพื้นที่สาธารณะนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากชวนคิดที่ลอนดอน ที่ลอนดอนนะครับมันมีคลองที่ชื่อว่า Regent's Canal ยาวประมาณ 4 กิโลเมตร พาดผ่านใจกลางเมืองลอนดอนเลย ทีนี้เวลาเราตอนไปเดินเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีบ้านชุมชนที่อยู่บนเรือด้วยนะ ผ่านตึกสูง commercial ผ่านบ้านคนรวยคนอะไรต่างๆ คือ ผ่านย่านเศรษฐกิจ ผ่านโบราณสถาน ผ่านย่านที่มี shopping mall ด้วย คือมันเป็นย่านที่มันมี ทุกคนอยู่ในนั้นน่ะ ทีนี้การพัฒนาของคลองเนี่ยมันน่าสนใจว่าผมก็ตั้งสนใจว่าแล้วใครพัฒนาเนี่ยฮะไปดูตรงนี้ครับ Canal River Trust Canal River Trust คือใคร ไม่ใช่รัฐ ไม่ใช่เอกชน แต่คือกองทุนที่ไปทำประโยชน์และทำหน้าที่เพื่อในการดูแลและบริหารจัดการ พื้นที่น้ำหรือคลองในลอนดอน รวมตัวกันมีเงินสนับสนุนจากรัฐในระยะประมาณ 10-15 ปี มีเงินบริจาคจากทุกคนลงมา เวลาเราพูดถึงคำว่าสาธารณะสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าของใคร แล้วเราส่วนใหญ่จะโยนไปให้ใครฮะ โยนไปให้รัฐ แล้วรัฐทำให้ดีได้ดีไหม ไม่แน่ใจ มันมีไหมที่มันจะมีโมเดลที่ว่า เอ้ย เราขอมาดูแลได้ไหม เอกชนมาช่วยสนับสนุนได้ไหม แล้วเรามีหน้าที่พันธกิจชัดเจนเลย ว่าเราจะดูแลพื้นที่น้ำมีอาสาสมัคร มีกิจกรรมต่างๆ มา แล้วก็มีเอกชนสร้าง framework ของการลงทุนที่ว่าถ้าคุณจะลงทุนคุณจะควรจะทำแบบนี้กับคลอง ทีนี้เราพูดถึงว่าพื้นที่สาธารณะที่ดีคืออะไร เขาบอกว่ามันมีอยู่ 4 อย่างฮะ อันนี้ของในต่างประเทศ มีเรื่องของเป็นพื้นที่ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มีเรื่องของเป็นพื้นที่เหมาะสมต่อการใช้งานของกิจกรรมของทุกคนทุกเพศทุกวัย มีเรื่องของการเชื่อมต่อที่ดีใช่ไหมครับไม่เป็นจุดอับสายตา มีเรื่องของความสะดวกสะอาดปลอดภัย ผมว่านี่ก็คือ guideline ของต่างประเทศนะ แต่ว่าสุดท้ายแม่ข่าเองคนแต่ละพื้นที่เองก็อาจจะต้องมาดูกันว่าจริงๆแล้วพื้นที่สาธารณะที่ดีของเรานั้นเป็นอย่างไร Good Public Space นะครับหรือว่าดีของเขาอันนี้สำคัญนะคือดีของเขามันจะเป็นดีของเราไหมแล้วดีของเราจะเป็นยังไงในการที่จะทำพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่แม่ข่าเนี่ยให้ดีสำหรับทุกคนทีนี้ผมคิดว่าสิ่งสำคัญมันคือการเปิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพราะมันยากที่จะบอกว่ารัฐเป็นคนตัดสินหรือนักวิชาการเป็นคนตัดสินเมื่อกี้คุณป้าบอกเองชุมชนก็อาจจะมีส่วนในการตัดสิน เพราะฉะนั้นการเปิดพื้นที่มันจึงเป็นโอกาสสำคัญทีนี้สิ่งที่ We Park ก็อาจจะลองแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราทำมาในที่กรุงเทพต่อการพัฒนาพื้นที่สาธารณะขนาดเล็กในกรุงเทพมหานครคือเราก็เป็นกลไกกลางครับเหมือนเป็นตัวเชื่อมที่เราจะชวนทุกคนมาทำพื้นที่สีเขียวสาธารณะไม่ใช่รัฐไม่ใช่ใครแต่เราชวนทุกคนมาทำกลยุทธ์ที่สำคัญมีอยู่4เรื่อง เรื่องแรกเลยครับเราเปิดพื้นที่กลางให้ทุกคนได้มาแลกเปลี่ยนกันว่าอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไร แล้วก็ทำให้เกิดวิสัยทัศน์ร่วมแผนปฏิบัติการร่วมที่จะทำงานไปด้วยกัน อันที่2ก็คือว่าเราทำงานกับ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่หลากหลาย คือเราจะไม่ทำถ้าไม่มีคน5คนเนี่ยฮะมีภาคเอกชนมีภาครัฐประชาสังคมวิชาชีพภาควิชาการ ซึ่งภาคประชาสังคมก็คือรวมถึงชุมชนด้วย เหตุผลที่ทำไมถึงต้องทำร่วมกันทั้ง5คือมันไม่มีใครที่สามารถเก่งทุกเรื่องมีทุกเรื่องพร้อมกันแต่เราสามารถที่จะแบ่งปันทรัพยากรได้บางที รัฐมีที่แต่ขาดเงินเอกชนมีเงินใช่ไหมครับคุณป้าอาจจะมีแรงมีความเห็น นะครับน้องๆนักศึกษามี ความคิดสร้างสรรค์นักวิชาการมีงานวิจัย คือมันต้องใช้ทุกคนพอมาทำร่วมกันแล้วมันจะยืนต่อไปยาวๆแล้วมันเกิดความยั่งยืนมันไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นของทุกคนอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอคือว่าเราต้องมองทั้งหมดให้เป็น Ecosystem ฮะ Ecosystem ที่บอกคือว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมที่ มันจะเกิดกองทุนเนาะมีเงินสนับสนุนไปที่ท้องถิ่นมีองค์ความรู้มีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็สามารถที่จะมี incentive นะครับนโยบายกระตุ้นมีเงินสนับสนุนต่างๆไปปลูกต้นไม้ไปทำกิจกรรมในพื้นที่ แล้วเราก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพกับชุมชนได้ใช่ไหมครับเป็นนักดูแลสวนนักตัดแต่งต้นไม้คนที่มาดูแลความเรียบร้อยปลอดภัยในพื้นที่แล้วก็เกิด Impact ที่มันเป็นผลกระทบเชิงบวกกับพื้นที่ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราทำงานแบบเป็นก้อนๆนะฮะมันไม่รู้ว่าตอบใครสมมุติว่า อย่างอันเนี้ยแสดงว่าถ้าทำเป็น Ecosystem แสดงว่ามันตอบหมด มันสร้างพื้นที่เศรษฐกิจ เอกชนรู้สึกว่าเอ้ยอยากลงทุนเพราะว่ามันได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นการบริจาคมันจะไม่ใช่แค่การบริจาคแต่มันจะคือการลงทุนเพื่อสร้างผลกระทบแล้วทำให้วงล้อนี้มันหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายผมว่า พอทำด้วยกันเนี่ยมันต้อง action ร่วมกันนะฮะ คือ action ในการคิดแล้วมันต้องลงมือทำด้วยกัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำเราจะรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของร่วม แล้วอันนี้มันไปกระทบแล้วมันไปกระเทือนข้างในเราจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะไม่ได้มีคำตอบนะสุดท้ายแล้วว่าพื้นที่สาธารณะที่ดีคืออะไร แต่สิ่งที่คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการคิดก็คือ framework บางอย่างว่า ถ้ามันมีโจทย์ที่ดี คือเป้าหมายที่ดีอ่ะ มันคืออะไร กระบวนการมันต้องดีด้วย ไม่มีใครที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังในกระบวนการนี้ใช่ไหมครับ บริหารจัดการดีสุดท้ายมันน่าจะได้ผลลัพธ์และยั่งยืน เราก็มีโอกาสในการทำงานในพื้นที่อย่างที่กรุงเทพมหานคร ก็เนี่ยครับเป็นพื้นที่สีเขียวใต้ทางด่วน เป็นพื้นที่ร้างของชุมชนที่เอามาพัฒนา แล้วเราก็พยายามใช้กระบวนการนี้ในการสร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะเล็ก ๆ ในชุมชน ร่วมกันกับภาคีเครือข่าย แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งสำคัญเลยอ่ะเวลาจบของกระบวนการในท้ายที่สุดเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ที่มันมากกว่ากายภาพเสมอ อย่างนี้เราก็ได้แน่นอนความสุขของพี่น้องในชุมชน อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นกำไรสำคัญนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าผมคิดว่าเวลาเราลงมือทำครับ อย่างคุณป้าในกระบวนการนี้ก็จะพูดเสมอว่าเขารู้สึกภูมิใจและดีใจมาก ผมว่านี่มันคือประโยคที่ มันไม่ได้ยินจากการทำงานคนเดียว แต่ถ้าทุกคนทำด้วยกันเราจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง แล้วมันสร้างภาวะพลเมืองขึ้นมา จริงๆอยากจะฝากไว้ว่า พื้นที่สาธารณะหรือจริงๆผมคิดว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่พื้นที่แต่มันคือประเด็นสาธารณะ คลองแม่ข่าคือประเด็นสาธารณะแล้วมันเป็นของทุกคน แล้วมันไม่ใช่แค่ของทุกคนในวันนี้ด้วยซ้ำมันเป็นของอนาคตเพราะฉะนั้นมันเลยยิ่ง ท้าทายหรือเป็นโจทย์ท้าทายเข้าไปใหญ่ว่าเราไม่ได้คิดแค่วันนี้ เราคิดเผื่ออนาคตของวันหน้าด้วย แล้วก็เวลาเราจะบอกว่าอะไรดีไม่ดีเนี่ยผมคิดว่ามันต้องใช้หลายองค์ประกอบในการพิจารณา เวลาเราตัดแว่นนะฮะมันก็จะมีการมองหลายๆเลนส์ เพื่อจะทำให้ภาพเนี่ยมันชัดที่สุด เราอาจจะใช้เลนส์เรื่องของที่อยู่อาศัยเลนส์ของระบบนิเวศเลนส์ของ การลงทุนเลนส์ของพื้นที่สาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เราต้องสุดท้ายเราต้องใช้หลายๆเลนส์เพื่อที่จะมองให้ชัดที่สุดว่าสุดท้ายเนี่ยเราอยากเห็นแม่ข่าเป็นอะไรแล้วมันเป็นแม่ข่าของทุกคนในวันนี้และของเมืองเชียงใหม่ในอนาคตด้วย ก็คิดว่าเราอยู่ใน จุดทางแยกแล้วกันเพราะผมว่าเราได้เห็นหนังตัวอย่างแล้วแล้วมัน สำคัญที่ว่า หนังจริงๆที่เราจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็อยู่ที่มือของพวกเราทุกคนในห้องนี้ครับ